สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเนื้อหาเพิ่มเติมจากวันอังคารที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารเศษส่วนนะคะ แต่วันนี้เนี่ยก็จะ เป็นโจทย์ที่คุณครูเนี่ยนะคะ แต่งขึ้นมานะคะ ที่คุณครูคิดขึ้นมา ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไร แล้ววันนี้หนูจะต้องจดนะคะ ซึ่งมันมีทั้งหมดก็คือเก้าข้อด้วยกันอ่ะมาดูกันเริ่มต้นเลยนะคะ ต้องจดนะ ก่อนอื่นคนที่เรียนคนที่ฟังคลิปของคุณครูนะคะ ขอให้หนูพิมพ์ชื่อลงไปคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะ พิมพ์ชื่อแล้วก็เลขที่ครูจะได้เช็คชื่อถูกนะ โอเค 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 วันนี้เริ่มต้นคุณครูจะขออธิบายแค่เพียงบางข้อจากทั้งหมดเก้าข้อครูอธิบายประมาณสามข้อ สามสี่ ข้อเนี่ยแหละ ที่เหลือหนูต้องไปทำเองและหนูจะต้องจดโจทย์ด้วยนะคะ ลอกโจทย์แล้วก็เขียนแสดงวิธีคิดนะ การบ้านครั้งนี้ส่งในวันอาทิตย์นะคะ ส่งภายในวันอาทิตย์ที่จะถึงนะ ให้เวลาทำหลายวันหน่อยนึง เริ่มต้นนะคะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์บอกว่าจงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ แต่ตอนนี้ครูจะให้หนูแสดงวิธีทำด้วยแบบคร่าวๆ สั้นๆ ย่อๆ ข้อที่หนึ่ง โจทย์บอกว่า อุทัยมีปุ๋ยเศษสี่ส่วนเก้าถุง วินัยมีปุ๋ยเศษสามส่วนหกถุง สุพรมีปุ๋ยเศษหนึ่งส่วนสามถุง ทั้งสามคนมีปุ๋ยรวมกัน รวมกันอ่ะรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมกันเป็นเศษส่วนเท่าใดของถุง ฉะนั้นข้อนี้เขาถามอะไร ถามว่าทั้งสามคนเนี่ยนะ มีปุ๋ยรวมกันเท่าไหร่อ่ะมีปุ๋ยรวมกันเท่าไหร่สามคน มีมนุษย์อยู่สามคน ชื่ออุทัย มีปุ๋ยเศษสี่ส่วนเก้าถุง ถัดมาวินัย วินัยเป็นผู้ชายอ้วนๆแล้วกันวินัย วินัยมีปุ๋ยเศษสามส่วนหกถุง ส่วนสุพรเป็นผู้หญิงนะคะ น่ากลัวมากนะคะตอนนี้ <laughs> สุพร สุพรเป็นผู้หญิงที่มีปุ๋ยเศษหนึ่งส่วนสามถุงนะ รวมกันเอามาทำอะไร เอามาบวกกัน เนื่องจากว่าเราเรียนไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบวกการลบการคูณและก็การหารเศษส่วน แต่ว่าห้ามลืมขั้นตอนการทำ ขั้นแรกเขียนได้แล้วว่าประโยคสัญลักษณ์คือเศษสี่ส่วนเก้า บวกกับเศษสามส่วนหกบวกกับเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับสี่เหลี่ยม หนูต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์มาให้ครูทุกข้อเลย ต่อไปเราจะไม่ได้แสดงวิธีทำอย่างละเอียด แต่หนูจะต้องคิดให้ครูเห็น เวลาการบวกเนี่ยนะ ที่คุณครูเคยสอน ถามสิ เราสามารถเอามันมาบวกกันได้เลยหรือยัง บวกได้เลยไหมตอนนี้ ครูสามารถนำสี่ไปบวกสามบวกหนึ่งได้ไหม ได้เป็นแปดได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะอะไร การบวกเราจะต้องดูตัวส่วนก่อน ตัวส่วนมันเท่ากันไหม ตัวส่วนมันไม่เท่ากันเลย ฉะนั้นถ้าตัวส่วนมันไม่เท่ากัน เราบวกได้ไหมคะ เรายังบวกไม่ได้ เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน การทำส่วนให้เท่ากัน จะต้องทำยังไงเอ่ย ป ห้า ของเรา เรียนแล้วเรื่องคอรนอก็คือหาคอรนอนั่นเองนะคะ ฉะนั้นวิธีทำนะคะคุณครูไม่ต้องให้คุณครูไม่ต้องการให้หนูเขียนข้อความเป็นภาษาไทยยืดเยื้อยาวไม่ต้องเราจะประหยัดเวลานะคะอ่า เริ่มต้น ทำยังไงเอ่ยเริ่มต้น ทดค่ะเราจะต้องหาอะไรเอ่ยหาคอรนอหาคอรนอของเก้า หกแล้วก็สามคอรนอของตัวส่วนฉะนั้นคอรนอดูซิว่าแม่เลขไหนหน้าคูณกันแล้วได้เก้าได้หกแล้วก็เลขได้สามแม่เลขไหนที่คูณกันแล้วมี มีคำตอบคือเก้า หกแล้วก็สามนั่นคือแม่สามนะคะสามคูณอะไรได้เก้าก็คือสามคูณสามได้เก้าถัดมาสามคูณอะไรได้หก สาม สอง หกถัดมาสามคูณอะไรได้สามก็คือสาม หนึ่ง สามต่อมาจับคู่ซีสามคู่สองใช้เลขอะไรแม่ไหนเอ่ยใช้แม่หนึ่งดังนั้นจับไหมไม่ต้องจับสาม สามกับหนึ่งใช้แม่หนึ่งก็ไม่ต้องจับคู่นะคะสองกับหนึ่งใช้แม่หนึ่งก็ไม่ต้องจับคู่นะคะ ดังนั้นจับคู่อะไรไม่ได้แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นขีดเส้นใต้ แล้วคอรนอลืมกันหรือยังถ้าลืมแล้วกลับไปทบทวนเลยนะคะหนูห้ามลืมถ้าขึ้นป หกก็ต้องเรียนเรื่องนี้ คอรนอคือนำตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมาคูณกันนั่นคือสามคูณสามได้เก้า เก้าคูณสองได้สิบแปด สิบแปดคูณหนึ่งก็คือได้สิบแปดคุณครูได้แล้วว่าคอรนอเนี่ยคือสิบแปดวงไว้ อ่ะ ตรงนี้นะคะเวลาหนูหาคอรนอแล้วหนูเขียนใส่กรอบมาให้ครูหน่อยค่ะเป็นกรอบที่ไม่แลดูไม่เป็นกรอบกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นเราได้แล้วคอรนอคือสิบแปดจัดการเลย ทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากับคอรนอดังนั้นเก้าทำยังไงทำยังไงให้ได้คอรนอก็คือคูณด้วยสองคูณสองด้านล่างแล้วก็ต้องคูณด้านบนด้วยไม่งั้นมันน้อยใจหกทำยังไงหกคูณสามได้สิบแปดนะคะเมื่อคูณข้างล่างก็ต้องคูณด้านบนด้วยสามคูณหกได้สิบแปดข้างบนก็ต้องคูณหกด้วย โจทย์ที่ครูให้ไปมันรวมนะคะทั้งบวกลบคูณหารนะคะฉะนั้นดูให้ดีว่าแต่ละข้อเขาถามอะไรไม่ใช่ว่าบวกมาทุกข้อนะ อ่ะเวลาคูณถัดมาบนคูณบนแล้วก็ล่างคูณล่างสี่คูณสองได้แปด เก้าคูณสองได้สิบแปดบวกกับฝั่งถัดไปบนคูณบนสามคูณสามได้เก้า หกคูณสามได้สิบแปดก็คือเศษเก้าส่วนสิบแปด ถัดไปหนึ่งคูณหกได้หก สามคูณหกได้สิบแปดบวกกับเศษหกส่วนสิบแปดนะคะห้ามลืม หลังจากนั้นเมื่อตัวข้างล่างหรือว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็เอาข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยมาบวกกันได้นะคะนำข้างบนมาบวกกันแปดบวกเก้าได้เท่าไหร่เอ่ยแปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดไปบวกกับหกได้เป็น ยี่สิบสามส่วนสิบแปดแต่เดี๋ยวก่อนเราจะไม่ตอบตรงนี้เพราะครูย้ำนักย้ำหนาว่ามันยังไม่สวยงามนะคะตรงนี้คือเศษเกินเราจะต้องเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก่อนก็คือนำแม่สิบแปดนะคะไปหารกับยี่สิบสาม สิบแปด หนึ่ง สิบแปดต้องการยี่สิบสามเหลือเศษห้าส่วนสิบแปดก็จะได้คำตอบแล้ว คำตอบก็คือหนึ่งเศษห้าส่วนสิบแปดต้องการแค่นี้นะคะเขียนมาแค่นี้แล้วหนูเขียนตอบตรงนี้ค่ะ เขียนตอบใกล้ๆไม่ต้องเขียนอะไรมากครูอยากรู้วิธีการคิดเลขของหนูนะคะตอนนี้ว่าหนูอ่านโจทย์แล้วสามารถทำมาถูกต้องไหมคำตอบคือหนึ่งเศษห้าส่วนสิบแปดเขียนหน่วยมันสักหน่อยหน่วยก็คือลักษณะนามใช่ไหมหน่วยของเขาโจทย์คือถุงถุงถุงและปลายทางถามว่ารวมกันเนี่ยเป็นกี่ถุงก็ใส่คำว่าถุงนะคะเขียนหน่วยของมันแค่นี้ ทำแค่นี้ในแต่ละข้อซึ่งข้อนี้ที่ยกตัวอย่างให้ก็แอบ เยอะแต่ข้ออื่นง่ายกว่านี้อีกนะ ถัดมามาดูข้อที่สองข้อที่สองนะคะลักษณะคล้ายกับข้อแรกแต่ว่าสั้นกว่าง่ายกว่าด้วยข้อที่สองโจทย์บอกว่าปรีชามีเมล็ดถั่วเขียวเศษสองส่วนยี่สิบเอ็ดนะคะสองส่วนยี่สิบเอ็ดลิตรอ่าอนันต์มีบุคคลสองคนปรีชากับอนันต์อนันต์มีเมล็ดถั่วเขียวเศษสามส่วนเจ็ดลิตรทั้งสองมีเมล็ดถั่วเขียวรวมกันรวมกันคำว่ารวมคือเครื่องหมายบวกนั่นเองฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ขั้นแรกนะคะหนูก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เขียนให้ลายมือสวยกว่าที่คุณครูเขียนนะ อ่ะประโยคสัญลักษณ์เศษสองส่วนยี่สิบเอ็ดรู้แล้วว่าการรวมกันคือการบวกนะคะบวกกับเศษสามส่วนเจ็ดแล้วก็เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะถัดมาอ๋อประโยคสัญลักษณ์ขีดเส้นใต้หน่อย ขีดเส้นใต้ให้สวยงามหน่อยนึงถัดมานะคะไม่ต้องแสดงวิธีทำอะไรแต่ว่าต้องแสดงวิธีการคิดเลขมาให้ครูนะคะ ถัดมาเราจะบวกเลขกันได้เลยไหมเอ่ยตอนนี้บวกไม่ได้เพราะอะไรตัวส่วนตัวส่วนมันไม่เท่ากันฉะนั้นนะคะตัวส่วนไม่เท่ากัน เขียนก่อนตรงนี้ ตัวส่วนไม่เท่ากันเศษสองส่วนยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะยังบวกกับเศษสามส่วนเจ็ดไม่ได้ส่วนไม่เท่ากันเราก็ทำตัวส่วนให้เท่ากันนั่นก็คือการหาคอรนอเราก็หาคอรนอก่อนหาคอรนอของยี่สิบเอ็ดกับเจ็ดปึ๊บแม่ไหนเอ่ยแม่ไหนที่คูณกันแล้วได้ทั้งยี่สิบเอ็ดและก็เจ็ด แม่เจ็ดนั่นเองนะคะเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ดต่อไปหมดแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นคอรนอหมายความว่านำทุกตัวมาคูณกันปึ๊บเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งก็ได้ยี่สิบเอ็ดได้คอรนอแล้ว นะคะ เพราะว่าเราทำกันมาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูจะให้หนูฝึกแค่ วิธีการไม่ให้ลืมนะ ไม่ให้ลืม ตอนนี้เราได้คอรนอแล้วคือ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด แล้ว ต้องคูณอะไรไหม ต้องคูณหนึ่งไหม จะคูณก็ได้นะคะ ไม่คูณก็ได้นะคะ แต่ถ้าคูณมันก็เสียเวลาเนาะ เมื่อย เมื่อยนิ้วอีกเนาะ ไม่ต้องคูณก็ได้ ฉะนั้นมันเป็น ยี่สิบเอ็ด แล้ว มีค่าเท่ากับคอรนอแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไร ถัดมา เจ็ด ทำอย่างไรให้ได้ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ก็ต้องไปคูณด้วย สาม คูณข้างล่างแล้วก็คูณข้างบน ถัดมาตัวหน้าเหมือนเดิม เศษสองส่วนยี่สิบเอ็ด บวกกับตัวด้านหลังนะคะ บนคูณบน แล้วก็ล่างคูณล่าง สามคูณสามได้เก้า เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ อ่ะ ฉะนั้นบวกกัน สอง บวกกับเก้าได้เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ด ต่อมาเราดูซิว่าตรงนี้เป็นเศษเกินไหม ไม่ใช่เศษเกิน เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหม ใช่ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะไม่มีตัวไหนที่สามารถ หารมันลงตัวแล้วนะคะ ทั้ง สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นหนูก็เสร็จก็ตอบนะคะ หนูก็ตอบเลย ตอบ เวลาหนูทำเนี่ยตรงนี้เนื่องจากว่าบรรทัดมันน้อยอะค่ะ ถ้าหนูทำตรงเนี้ยหนูเอามาเขียนข้างล่างก็ได้นะคะ เพราะว่าหนูก็เว้นบรรทัดเองเนาะ ทำให้แบบเป็นระเบียบนะคะ อ่ะ ตอบ คำว่าตอบปื้อขีดเส้นใต้สองเส้น คำตอบคือเศษสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบเอ็ด หน่วยของเขาคือคำว่าลิตรนะคะ ถัดมาข้อที่สามข้อที่สี่เป็นความสามารถของหนูนะคะ ลอกโจทย์แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ตอบมาให้ครู ถัดมาข้อที่ห้า ข้อที่ห้า มีแตงโมสองผล มีแตงโมสองผล อ่ะ แตงโมกลมๆ กลมมากเลยนะคะ อ่า แตงโมเนี่ยมีสองผล ครูดาวก็วาดรูปเก่งเหมือนกันนะเนี่ย หนูต้องมองเป็นแตงโมนะคะ ต้องมีจินตนาการนะคะ <laughs> อ่ะ สองผลเนี่ยนะ แบ่งใส่จาน จานละเศษหนึ่งส่วนสองผล เศษหนึ่งส่วนสองผลเนี่ย ภาษาบ้านๆเลยเขาเรียกว่าจานละครึ่งผล ครึ่งผลก็คือครึ่งหนึ่งอะ แบ่งออกเป็นครึ่งหนึ่งอะ อ่ะ ตอนนี้สมมุติถ้าคุณครูใช้มีดผ่าปึ๊บครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็อีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ มันก็จะได้แบบนี้ กี่ชิ้นเลย รู้แล้วว่าได้ชิ้นบนกับชิ้นล่างใช่ไหม ลูกที่หนึ่ง แล้วก็ลูกที่สองได้ชิ้นบนกับชิ้นล่าง เรารู้แล้วว่าได้สี่ชิ้น แต่ครูถามว่า ถ้าเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เนี่ย เราจะเขียนได้ว่าอย่างไร เพราะเขาถามว่าจะได้กี่จานใช่ไหมคะ เตรียมจานไว้แล้ว กี่ชิ้นเลย ชิ้นละจานก็ได้สี่จาน ตอนนี้เรารู้แล้ว เพราะถ้าหนูสามารถทราบว่าเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันคือครึ่งหนึ่งครึ่งลูกเนี่ยครึ่งผลเนี่ย เราก็รู้แล้วว่าลูกหนึ่งเนี่ยแบ่งได้เป็นสองชิ้นนะคะ แบ่งได้เป็นสองชิ้นนะคะ เออ ซึ่งเรามีสองลูก สองลูกก็แบ่งได้เป็นสี่ชิ้นปึ๊บใช่ไหมคะดังนั้นครูจะให้หนูเนี่ยเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน การแบ่งเนี่ยเขาแบ่งคำว่าแบ่งคำว่าแบ่งแล้วส่วนใหญ่จะใช้การหารดังนั้นเขียนค่ะประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะประโยคสัญลักษณ์อ่าเห็นไหมว่าตอนนี้โจทย์ข้อนี้เกี่ยวกับการหารแล้วนะดังนั้นไม่ใช่ว่าหนูทำบวกมาทุกข้อนะคะ โอเค การหารปุ๊บตัวตั้งคือเรามีสองผล แบ่งกี่จานเอ้ยแบ่งใส่จานจานละครึ่งผลคำว่าหนึ่งส่วนสองห้ามลืมเลยหนึ่งส่วนสองแปลว่าครึ่งนะคะหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับสี่เหลี่ยมปุ๊บ ต่อไปคราวนี้ถ้าเป็นการหารง่ายๆมากเลยหนูเขียนเท่ากับค่ะการหารจำได้ไหมที่คุณครูบอกว่าให้หนูเปลี่ยนเครื่องหมายหารกลายเป็นเครื่องหมายคูณนะคะแล้วยังไงต่อตัวด้านหลังเนี่ย ตัวด้านหลังหลักการยังไงบนลงล่างล่างขึ้นบนอย่าลืมบนลงล่างล่างขึ้นบนก็คือกลับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษมันก็จะได้เศษสองส่วนหนึ่ง อ่าตรงนี้คือคูณด้วยเศษสองส่วนหนึ่งนะคะสองในที่นี้ ถ้าเขียนให้เท่าเท่ากับคนอื่นก็คือเศษสองส่วนหนึ่งนะคะเพื่อไม่ให้งงนะคะเศษสองตัวเลขสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษสองส่วนหนึ่งเลขห้าก็คือเลขเศษห้าส่วนหนึ่งเลขสิบก็คือเศษสิบส่วนหนึ่งนะคะแต่แค่ไม่ได้นิยมเขียนแต่ที่ครูเขียนเพื่อหนูจะได้ไม่งง ดังนั้นการคูณการคูณเธอต้องทำเศษทำส่วนให้เท่ากันไหมไม่ต้องนะคะดังนั้นการคูณหนูคูณได้เลยค่ะก็คือบนคูณบนล่างคูณล่างใครที่ยังงงหลักการหนูไปทบทวนใหม่เลยนะคะ ฉะนั้นบนคูณบนสองคูณสองได้สี่ล่างคูณล่างหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะคะฉะนั้นเศษสี่ส่วนหนึ่งเราไม่นิยมเขียนเพราะว่ามันเชยเราก็จะตอบแค่เพียงเลขสี่เลขเดียวตรงนี้หนูก็ตอบค่ะตอบปุ๊บขีดเส้นใต้ อ่ะตอบสี่หน่วยคือจานจบไปข้อที่ห้าและจะใจดีเฉลยให้อีกหนึ่งข้อคือข้อที่เก้า ซึ่งโจทย์คล้ายๆข้อที่เก้าเนี่ยแบบง่ายๆเยอะนะคะสำหรับข้อสำหรับโจทย์เนี่ยที่ครู ทำมาให้หนูเนี่ยอ่ะข้อที่เก้าวินัยมีเมล็ดพืชเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองของกล่องเมื่อนำไปปลูกเหลือเมล็ดพืชเศษห้าส่วนสิบสองของกล่องวินัยใช้เมล็ดพืชไปเท่าไหร่นะคะ วินัย ใช้เมล็ดพืชไปเท่าไหร่ตอนนี้ถ้าเรามีกล่องปุ๊บ นะอ่ามีกล่องครู ทำรูปง่ายๆเลยครูแบ่งกล่องเนี่ยออกเป็น สิบสองช่องออกเป็นสิบสองช่องปุ๊บแล้ววินัยมีพืชหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเขามีพืชอยู่เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองนะคะของกล่องแล้วเขานำพืชเนี่ยไปปลูกเศษห้าส่วนสิบสองก็คือไปห้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถามว่าเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมฉะนั้น ตรงนี้ถ้าถามว่าเหลือเท่าไหร่เนี่ย นั่นคือเขาต้องการให้หนูทำยังไงเอ่ย บวกลบคูณหาร คำว่าเหลือเท่าไหร่คือการลบนะคะ อ่า สมมุติว่าใครที่อยากวาดรูป ใครที่อยากวาดรูป วาดหน่อย ได้วาดรูปด้วย เป็นกล่องที่เอียงมาก ปึ๊บปึ๊บ อ่า วาดรูปกล่องนะคะ เดี๋ยวครูขอวาดใหม่ ขัดใจไม่สวย แล้วก็ยังไม่สวยอีก อ่ะ ฉะนั้นครูแบ่ง กล่องเอียงเอียงของครูกล่องเอียงเอียง ปึ๊บ ตอนนี้กล่องของครูมีทั้งหมดก็คือ สิบสอง ช่องนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เขามีเมล็ดพืชอยู่ มีเมล็ดพืชอยู่เนี่ย มีเมล็ดพืชอยู่ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบสอง ของกล่อง แล้วนำไปปลูก นำไปปลูกก็คือเศษ ห้า ส่วน สิบสอง ใช่ไหม ก็คือ ห้า ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฉะนั้นถามว่า เมื่อ เมื่อนำไปปลูกแล้วเหลือเมล็ด อ่านผิด เอาใหม่ ตรงนี้เมื่อนำไปปลูกแล้วเหลือเมล็ดพืชเนี่ย เศษ ห้า ส่วน สิบสอง ของกล่อง ฉะนั้นเมื่อนำไปปลูกปุ๊บ เหลือเมล็ดพืชที่เหลือคือตรงนี้ที่ครูทำสีฟ้าไว้ใช่ไหมคะ เหลือตรงนี้ถามว่าเขาใช้ไปเท่าไหร่ ก็คือใช้ไปกี่ส่วนเลย หก ส่วน สิบสอง นะคะ ก็คือ หก ส่วนใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ หนูก็เขียน ประโยคสัญลักษณ์ อ่า ประโยคสัญลักษณ์นำมาลบกัน ก็คือเศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบสอง ลบออกจากเศษ ห้า ส่วน สิบสอง เท่ากับสี่เหลี่ยม ปึ๊บ หลังจากนั้นการลบเนี่ย เท่ากับเลย เรามาวิเคราะห์ดูซิโจทย์ตรงนี้หนูสามารถลบได้เลยไหมคะ เวลาลบสังเกตตัวอะไร ตัวส่วนตัวข้างล่าง ตัวข้างล่างเท่ากันแล้ว ดังนั้นหนูสามารถนำตัวด้านบนมาลบกันได้เลยค่ะ ก็จะได้ สิบเอ็ด ลบ ห้า ได้ หก ส่วน สิบสอง อ่า แล้วจะตอบได้เลยหรือเปล่า ตรงนี้ ตอบได้เลยไหม จะตอบก็ได้แต่ว่าครูไม่ให้ถูกนะคะ เพราะว่ายังไง เพราะครูต้องการคำตอบที่เป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นหนูจะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนค่ะ โดยดูซิคะว่าแม่ไหนคูณกันแล้วได้ทั้งหกแล้วก็สิบสอง แม่หกนะคะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง ฉะนั้นคำตอบที่สวยงาม คำตอบปลายทางก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ อ่า ตรงนี้ก็ขีดเส้นใต้สองเส้น แล้วก็ไปเขียนตอบ อย่าลืมไปเขียนตอบจะได้เหมือนกันทุกข้อนะคะ เขียนตอบ คำตอบก็คือเศษหนึ่ง เลขหนึ่งไม่สวยเลย เศษหนึ่งส่วนสอง หน่วยก็คืออะไรเอ่ย หน่วยของข้อนี้ หน่วยของข้อนี้คือคำว่าของกล่องนะคะ อ่าหน่วยคือคำว่าของกล่องตรงนี้หนูไปเขียนเองนะเพราะว่าครูน่าจะเบียดลำบากแล้ว ของกล่องโอเคค่ะแล้วที่เหลือไปลองทำดูนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ